นี่ บ้าน เบา ปากด้วย พูดกันด้วยลูก
ไม่กลางลูกไม่กลาง ไม่กลาง
สีแดงครับอ่าวลึกใต้ เขานิเวศ สีม่วง หมายแรกเกิดขึ้นแล้วครับเทศบาลอ่าวลึกใต้ เตะคะแนนพิเศษอีก2คะแนนครับ โดยหมายเลข7ลูกนี้เตะและก็ ข้ามคานอยู่ระหว่างเสาทั้งสองเพิ่มอีก2จุดครับเป็น1ประตู 7 แต้มครับ 7-0 ครับ ผิดครับผิดอันนี้เบอร์ไหนเบอร์3หยุดเวลาครับหยุดเวลาหยุดเวลา บอลครับบอลบอล ขอบอลด้วยครับ เวลาเดินครับเวลา เดินครับ เข้ามือของทางเขานิเวศครับลูกนี้ ถูก tackle และก็พยายามแย่งบอลออกมาเป็น knock on ซะก่อนครับ เขานิเวศได้ ใส่บอล ในรุ่น 12 ปีชายนะครับ
ไปขาลงมาอีก5 เมตร5 เมตร เฮ้ย แสดง เอาบอลออกมา เดี๋ยวไม่นวลไปโทษสีม่วง
อ้าวครับแม่ โดนเกี่ยวมือนิดเดียวครับบอลหล่นไปข้างหน้า เป็นน็อกออนครับ พรุ่งนี้ครับก็จะเริ่มทำการแข่งขันเวลา 8 นาฬิกาตรงครับ 10 กันยาวันอาทิตย์พรุ่งนี้ครับ เริ่มสตาร์ท 8 โมงตรง ในประเภทมินิรักบี้ครับ
อาจารย์ดูดิ
2 คู่
เฮ้ยเสียงด้วย
ครับบอลออกทาง อ่าวลึกใต้ครับหมายเลข7วิ่งเยอะครับแต่ว่าไม่ได้แดน เพราะว่าวิ่งไปทางด้านข้างไม่ได้ขึ้นไปตรงๆเอาครับ turnover มาที่ เขานิเวศ เป็นลูกโทษครับ offside เสียลูกโทษครับเอาลึกครับเสียลูกโทษต้องถอยครับฝ่ายที่เสียโทษต้องถอยครับ เอาครับเล่นแล้วครับ เพื่อนนั้นยัง อยู่ห่างพอสมควรครับต้องตามไปใกล้ๆกับเพื่อนจะได้ support เอาโดน แย่งไปจากมือเฉยเลยเอาครับลูกนี้หลุดหรือไม่หลุดครับใส่เต็มสองทีและก็ถูก tackle ล้มลงไปอย่างเข้ามือ คนที่ตามมา support ครับ จังหวะวิ่งสวนพอดีครับบอลมันไปถูกหน้าแข้งแล้วไปถูกมือ knock on ดีบุกพังงาวิทยายน ในประเภท โรงเรียนชายครับ ดีบุกพังงาวิทยายนครับเจอกับราชประชานุเคราะห์66หมายเลข7ส่งสั้นๆมาให้เพื่อน <laughs> ถูก tackle หล่นอีกแล้วครับบอล
พี่คะ เปลี่ยนตัวหน่อย
โอเคครับเอา2 ถึง 5ไปเลยเปลี่ยนกี่คน เอาคนเดียวเอามาเลย เขานิเวศขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับเลขอะไรออก
13ออกค่ะ
เปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัวเลขอะไรออกเลย อ๋อลงไปเลยลูกลงไปเลย เอาแล้วครับตุยลุยครับตุยลุย13ออก ขวัญใจครับขวัญใจ หมายเลข12 13ออก ส่ง hooker คนใหม่ลงส่ง prop คนใหม่ลงไปแทน เบอร์หนึ่งพังงารุ่น16ปีหรือเปล่า หญิง ชื่ออะไร กนกพิษชื่อเล่นว่า แพนเค้ก มาที่กองบริการเลยแพนเค้ก คุณแพนเค้กครับ มาสารภาพบาปให้ดีๆ งานนี้ต้องถึงมือท่านประธานครับ สำหรับแพนเค้กอยู่ตรงไหนมาเลยไม่ต้องเขิน กระดกพิษครับกระดกพิษของดีบุกพังงา เป็นลูกโทษครับ กระนก พิษครับ หรือว่าน้องแพนเค้กของดีบุกครับ ทีมหญิงนะทีมหญิง
ซ้ายครับซ้าย
เอาแล้วครับได้บอลแล้วได้บอลแล้วนี่เรียบร้อยครับแม่ ทำได้ถูกต้องเลยครับนี่เมื่อกี้การชน ต้องเอาส่วนหนาครับ ได้โทษอีกครับได้โทษครับถอยครับเอาลึกครับถอยครับถอย10 เมตรครับ เอาเพื่อนหวังพึ่งอยู่ที่เราแล้วครับเอาละครับพี่น้อง ไว้ไงโอ้ย ยังได้ครับยังได้ลูกโทษอีกครับ หยุดเวลาครับหยุดเวลาพี่เดียวลงไปเลย
ไม่เหลืองนะครับมันหลายลูกแล้ว
ใจเย็นครับใจเย็นปวดสินในสนามมีครับใจเย็นครับ
แล้วเป่าอย่างนี้เด็กจะอยากเล่นไหมเด็กอายุ12พี่ อันตรายนะครับ
เป่าแล้วครับเป่าแล้วครับใจเย็นครับ
เด็กจนกระทั่งเด็กขอออกเด็กเขาร้องไห้อ่ะดูหน่อย
ทีมต่อไปครับมาเตรียมความพร้อมได้เลย โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวมา
ขอเปลี่ยนตัวครับขอเปลี่ยนตัว
เวรล้มนะ
ครับเปลี่ยนตัวลงไปแล้วครับ
นี่เด็กป .4 นะเนี่ย
ครบแล้วครับ7 คนครบแล้ว ครับเป็นลูกโทษครับ
เด็กป .4 อ่ะเป่าดูเด็กหน่อย
ครับคู่ต่อไปครับประเภทโรงเรียนชาย